คนเข้าด้วยเหรอ โอ้เข้าได้ เข้าได้ บอกไม่รู้จะทำอะไรให้สักที คุณแม่บอกเบื่อแล้วนะ มาเข้าฝันลูกหลานบ่อยๆนะ เอาละครับขอบคุณมาก FC ที่ให้กำลังใจกับอาจารย์
ก็จะมีเขาเรียกว่าเมนใช่ไหมฮะ เมนห้องเผาศพอยู่ในตึกเลยเรียบร้อยนะครับ ก็
เหรอ เหรอ โอ้โหแล้วอยู่ข้างในและไอ้ช่างเนี่ยบริษัทเนี่ยมาอยู่นครปฐม และกว่าจะ ใช่และรถมันติดด้วยกว่าจะมาเนี่ย
ผมกับโอมกับพี่เผือกแล้วก็มี หลายๆท่านนะครับเพื่อนของอาจารย์พ่อนะครับก็เขาเรียกว่าเข็นศพใช่ไหมพี่เผือกเข็นศพจากศาลา17เพื่อที่จะมาที่อาคารสุคติสถานที่ชั้น2นะเพื่อทำพิธีสวดศพก่อนวันเผาอีกวันหนึ่งนะแม่ยาบุญเรียนนารายทองผมก็ถือรูปไปแล้วผมก็เป็นคนแรกที่ถือรูปเพราะคนถือรูปต้องอยู่ข้างหน้าใช่ไหมเดินเข้าไปนะในลิฟต์เดินมาในลิฟต์เราก็ไปอยู่สุดลิฟต์เลยเราไปชนลิฟต์ข้างในเลยแล้วทีเนี้ยโอมก็ตามเข้ามาทีหลังเพราะว่าโอมเขาต้องถือกล้องโอมเขาตามผมเข้ามาเพราะว่าเขาต้องคอยถ่ายพ่อใหญ่ก็คืออาจารย์สอนเทพสอนทองเพื่อให้เห็นว่าศพเนี่ยได้เข้าลิฟต์มาแล้วนะพอเข้าลิฟต์มาเสร็จเนี่ยลุงจักรวาลก็ตามเข้ามาแล้วพี่เผือกก็ตามดันลุงจักรวาลมาอีกทีหนึ่งแล้วก็อาจารย์พ่อตามมาอีกทีหนึ่งทีนี้พอปิดลิฟต์ปั๊บลิฟต์ก็เคลื่อนขึ้นไปชั้น2ลิฟต์ก็เปิดใช่ไหมพอเปิดเสร็จเนี่ยก็ศพออกนะก็เอาร่างของแม่บุญเลี้ยงออกพอเอาศพออกไปเสร็จก็ตามด้วยอาจารย์พ่อตามด้วยพระนะครับแล้วก็ตามด้วยทีมงานอีกท่านหนึ่งแล้วก็ตามด้วยพี่เผือกพอถึงจังหวะพี่เผือกเนี่ยพอถึงจังหวะพี่เผือกคุณรู้ไหมว่าลิฟต์มันปิดอ่ะพี่เผือกกำลังเดินเนี้ยแล้วลิฟต์มันปิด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 จริงๆเนี่ยลิฟต์มันโดนใช่ไหมมันโดนคนมันต้องเด้งออกใช่ไหมแต่มันไม่เด้งเว้ยพอไม่เด้งเสร็จแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันแล้วพี่เผือกก็หลุดออกไปโชคดีที่พี่เผือกไม่คาหรือขาคาไว้ไม่งั้นขาพี่เผือกขาดนะแล้วมันก็ปิดนะตอนแรกเราก็ไอ้ย่าไม่ยาเล่นซะแล้วนะไม่ยาแหละ คิดถึงนะเล่นซะแล้วนะฮะเราก็เลยแบบอยู่นั้นมีผมมีน้องโอมนะฮะที่เป็นแบบทีมงานช่วยดูแลกันนะครับแล้วก็มีลุงจักรวาลลุงจักรวาลเป็นนครก็อยู่ในนั้นนะครับแล้วขณะตอนนั้นกำลังไลฟ์อยู่ด้วยนะฮะ รวมอยู่ในนั้นเนี่ย45 นาที45 นาทีนี่ถือว่าคือออกมานี่คุณเชื่อไหมว่าขาเปี้ยนะขาเปี้ยและใจสั่นคือท่านนานกว่านั้นเนี่ยคือคุยกับโอมแล้วโอมบอกว่าโอมพี่เรียก1669เลยคือทุบตึกทุบลิฟต์ทันทีเลยนะก็กะว่ายังไงก็ต้องทุบลิฟต์แล้วล่ะก็ค่อยไปซ่อมเอาจนออกมาได้นะมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อนะก่อนออกจากวัดมาเนี่ยผมบอกเลยนะผมพูดเลยนะว่าอย่าตามมานะทุกสิ่งทุกอย่างขอให้อยู่ที่เดิมอยู่ที่วัดอยู่ที่วัดนะดีแล้วห้ามตามผมไม่อนุญาตให้ตามเพราะฉะนั้นไม่ต้องตามรถคันนี้มานะแล้วระหว่างที่ผมสวดเนี่ยกลิ่นแป้งของแม่ย่าเนี่ยติดมือแม้ว่าผมไปล้างมือมาก็ตามเพราะว่าคือมันเปื้อนใช่ไหมผมนั่งอยู่กับพื้นอย่างเงี้ยมันเปื้อนใช่ไหมฮะผมไปล้างมือล้างฟอกสบู่อะไรมาคือกลิ่นแป้งของแม่ย่าแกจะโปะแป้งเวลาแกคนแก่เนาะก็จะชอบโปะแป้งกันก็จะมีกลิ่นแป้งของแม่ย่าคือเวลาไหว้พระสวดมนต์ก็ได้กลิ่นแป้งตลอดเวลาพอขับรถกลับบ้านเนี่ยพอผมบอกว่าอย่าตามมานะคือเราต้องบอกไว้ก่อนนะฮะเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรมันจะตามมาหรือเปล่าใช่ไหมเราติดอยู่ในลิฟต์ขนศพอะถ้าเกิดมีอะไรตามมาขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมาอยู่ในบ้านเราอย่างเงี้ยคือซวยนะเว้ย
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันมีสักอย่างหนึ่งที่จู่ๆมันก็มากวนแล้วทำให้เรารู้สึกว่ามันนอนไม่ได้มันนอนไม่ได้มันนอนไม่ได้มันเป็นยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกนะครับแต่เดี๋ยวผมก็ จะลองดูสักพักหนึ่งนะฮะแล้วก็นี่ขนาดเอาพระมาอยู่หัวเตียงนี่สัก3 องค์นะมั้ง <laughs> เฮ้ยเราติดลิฟต์อันนั้นมาลิฟต์ที่คนร่างขึ้นมานะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าร่างนะคือผ่านมากี่ร่างผ่านมากี่โรงกี่กิโลกี่ศพกี่ คนนะฮะแล้วก็ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลมาให้แล้วนะฮะเพราะว่า ก่อนที่จะออกมานี่ก็บอกเขาไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นะอะไรเงี้ยเราก็ไปทำเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่นะฮะ
มันร้อนเฉยๆ มันร้อน ใครที่ดูอยู่เป็นเจ้าของตึก หรือว่าเป็นเจ้าของที่แบบหอพักที่มีลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะควรจะต้องทิ้งกุญแจไว้ข้าง หรือมีตู้เก็บกุญแจลิฟต์ไว้นะไว้ที่ตึกนะฮะไม่ใช่พกติดตัว มึงจะพกไปทำไมนะฮะลิฟต์ไม่ได้อยู่กับตัวมึงนะฮะลิฟต์มันต้องอยู่กับตึกใช่ไหมเพราะฉะนั้นมึงควรจะกุญแจไว้ที่ตึกปะวะแต่มันดันกุญแจติดตัวไปทำหอกอะไรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะฮะก็ใครที่เป็นเจ้าของตึก ใครที่เป็นคนดูแลตึกนะครับที่มีลิฟต์อะนะก็ทิ้งกุญแจไว้ที่ตึกเขาไม่มาขโมยลิฟต์คุณหรอกมันหนักนะ